สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เรียกแบงค์เข้ากระเป๋า พกอะไรดี ใส่ไว้มีแต่เฮง คลิปนี้นะคะว่ากันด้วยเรื่องของความเชื่อที่จะช่วยเสริมทรัพย์ให้เงินเข้ากระเป๋าของเรากันแบบรัวๆเลยค่ะ มันก็มีเคล็ดลับกันอยู่บ้างนะคะ นอกจากจะเป็นเรื่องของสีกระเป๋าที่จะเข้ามาช่วยเสริมในด้านต่างๆแล้วเนี่ย ยังมีความเชื่อด้วยค่ะ ว่าหากพกของที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้ ไว้ในกระเป๋าสตางค์แล้วก็จะช่วยเรียกโชค เสริมทรัพย์ พาเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ของเราแบบรัวๆได้อีกด้วยค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ มาเริ่มกันที่ของชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือ แผ่นทองวัดแชกงหมิว มากันที่ของสิ่งแรกกันเลยค่ะ สิ่งนั้นก็คือแผ่นทองเรียกทรัพย์จากวัดแชกงหมิว วัดเก่าแก่แห่งฮ่องกงค่ะ ที่เชื่อว่าหากพกเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือว่าใส่ในเคสโทรศัพท์ ก็จะสามารถช่วยเรียกทรัพย์ ให้เงินเข้ากระเป๋า เก็บเงินก็อยู่ ทั้งยังช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภ สุขภาพ และการเดินทางให้ปลอดภัยอีกด้วยนะคะ มาต่อกันที่ชิ้นที่สองเลยค่ะ ของมงคลชิ้นที่สองก็คือ ข้าวสาร ยี่สิบเอ็ด เม็ด ใช่ค่ะ ข้าวสาร ยี่สิบเอ็ด เม็ด สามารถทำได้โดยนำข้าวสารจำนวน ยี่สิบเอ็ด เม็ด และแบงค์ยี่สิบ หรือแบงค์หนึ่งร้อย ที่ลงท้ายด้วยเลขแปด ใส่เอาไว้ในถุงพลาสติก ถุงซิปล็อก หรือกระเป๋าใบเล็กๆ แล้วพกเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ ซึ่งข้าวนั้นจะเป็นสิ่งที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ และก็มีความเชื่อกันนะคะ ว่าจะช่วยดึงดูดทรัพย์ให้เข้ากระเป๋าของเรา แล้วก็ช่วยในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย ให้มีความระมัดระวังมากขึ้นด้วยล่ะค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายของมงคลชิ้นที่สามนะคะ นั่นก็คือธนบัตรที่ลงท้ายด้วยเลขแปดค่ะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เชื่อกันว่า หากพกในกระเป๋าสตางค์แล้วจะช่วยเรียกทรัพย์ นั่นก็คือธนบัตรที่ลงท้ายด้วยเลขแปดค่ะ โดยทริคนะคะ ได้แนะนำกันว่าให้พับแบงค์ยี่สิบ แบงค์ห้าสิบ และแบงค์หนึ่งร้อย ที่ลงท้ายด้วยเลขแปด พกเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ โดยมี วิธีการพับให้เป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ แล้วก็นำแบงค์ไปสอดไว้ในมุมขวาของกระเป๋าค่ะ เคล็ดลับเพียงเท่านี้นะคะ ก็สามารถทำให้กระเป๋าสตางค์ของคุณเสริมทรัพย์ในตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีเงินเข้าอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดเคล็ดลับดีๆ เรียกแบงค์เข้ากระเป๋ากันได้แบบง่ายๆเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ